สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุสุคนนะจ้าสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง <laughs> เปิดคลิปมามื้อนี้ก็อยู่สวนมันคือเก่าเด้อพี่น้อง พ่อเพิ่นกำลังตากมัน ตัดมื้อเช้านี้แล้วก็ตาก มื้อนี้ออกมาสวยพี่น้องเอ้ย หากะแล้วเวียก มื้อนี้ออกมา สี่คนนะพี่น้องน้องคอนอีแม่แล้วก็ไอ้ก้างไอ้ไหน เมื่อคืนนี้อีแม่เมื่อนอนเฮือนนะคะมาพร้อมกัน หมู่ไอ้กลางมาซอยมื้อนี้คนหนึ่ง ไอ้กุ้งเพิ่นเมื่อเซโนเมื่อเวียก <coughs> อีแม่ก็ได้มาแต่มื้อนี้แหละมื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อเซโน ผูกแขนพี่น้องพี่น้อง ผูกแขนน้อง แม่น้อย <coughs> สิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องยังพันพากันกินข้าวซ้ำ <laughs> หากะออกมา อีแม่กำลังเฮ็ดกิน แม่ เฮ็ดหยังกิน
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ตั้งแรกหายก้างซื้อซีนมาจักได้หรือบ่แหละ
อืมเพิ่นมาตำลังกับหมู่เพิ่น
จีบักเพชรก่อนเสร็จแจว
ไอ้กุ้งเมื่อมื้อนี้เหรอวะเมื่อสิโน
ฮะ
ไอ้กุ้งเมื่อมื้อนี้
เออก็ยังบ่ฮู้น้ำอ้ายเด้
มื้ออื่นจะเมื่อเนาะ
อืมอืม แขน
ผูกแขนน้องแม่น้อยแฟมิลี่ ตัดมันขุดเมื่อวานนี้พี่น้องได้หลายเติบ มื้อนี้ตัดแล้วก็ตากเลย ตากสองสามมื้อเอาไปขาย
แขนน้องชายที่ทำมันงามแหละ
ข้างในน้องมื้อนี้บ่อยากลมบ่แห้งปานใด
อืม
วิดบุญดานเลย
สองมืออะไรเกือบตาย
<laughs> ย่านอันต้นไม้หักใส่คอนี่ก็พอแห้งที่พ่อกับอีแม่เว้ากัน
เที่ยวป้าสุดตกพยานอะไร แต่ก็ลิ้นลากเราว่ามื้ออื่นเช้ามาลูกมามัน
<laughs> ลูก ลูกมาประเทศยิงแขวอยู่พุ่นนะ
ลากเรา
<laughs> หาใหม่สับขี้แตก
ปัดขี้แตกกันหมดแล้วลิ้นลากอยู่นี่แหละ
<laughs>
ส่วนพ่อจะออกไปนอนอยู่เดินพนะย่านนะ
นี่แหละมีแต่งาใหม่ตาย
พ่อตาบ่เป็นดอก
เฮ็ดตูบประเทศอยู่บนต้นไม้ใหญ่มั้งพี่น้อง ลมพัดมาบัดได้เสียวแบบว่า
โอ้ยอยู่สวนมันคือเก่ามาเด้อ เอฟ ซี มาขุดมันซอย
<laughs>
บ่แล้วจากเทื่อ
ยังดุน
เฮ็ดเมื่อยแล้วก็พัก
ยังบ่ฮอดครึ่งครับ แถวพุ่นยังหลาย
เมื่อยแล้วก็พัก ขายก็ยังบ่ได้ <laughs> หาก็ได้เงินเท่าใด
ขายจักเทื่ออะไรแม่
ขายสองเทื่อละ หาก็ได้เงินล้านสองล้าน
อืม สิได้ฮอดสามสี่สิบล้านคือเขาอยู่บ่
เพราะว่ามีแต่หยุดแต่หยุดเด้ บาดนี้เฮ็ดแล้วบาดนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะมื้ออื่นอีก
อืม
มื้อเซโนอีกมื้อวันคานผัดกินดองอันพี่น้องพ่อตัวอีกมื้อนำกันอีกเจ้าก็ได้ไปซอยเวียกได้หั่นล่ะ
แต่ละคนมาเอาใส่ได้ผู้ละสามสี่สิบล้านเลย ทางนี้ฮะก็ได้สองล้านกีบ
<laughs> ซื้อกินก็เกือบเบิดแล้ว
อืม
น้ำมูกน้ำมันเที่ยวไก่
โอ้ยยังก็แพงไปหน่อยค่าไฟเมื่อวานนี้มาก็สองแสนพู้น
ห้าสิบ ห้าสิบใส่นี่จักมือสามมือหมดบ่ละ
อืมใช่เมื่อวานนี้แต่หาสิบลงเครื่องหนึ่งเลย
สอง เด้มื้ออื่นได้ใส่อีกเนาะ
อ่ะเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ได้ใกล้เลยพี่น้องเอ้ยแต่สวนหาบ้านไกลเติบ
จักสิจักลักก็บ่
อืม
บ่ฮู้เฮานี่
เดี๋ยวนี้ก็เต็กทางขี้ฝุ่นเจือกไตเจือกเหนือกับอีแม่เมื่อเช้านี่เกือบตกรถ
ใช่
<laughs>
<laughs>
เพื่อที่หอดเป็นสมอง
ขี่ไปทางกลาง
เจือกออกอัน
ตลาดข้าวแจ่โพอ้าวนางขึ้นไปยักอันนี้
เขาป่าพู้ <laughs>
ขึ้นโน่นโพ
หมู่อ้ายมาซอยพี่น้องมาสองคน
มันได้จำได้หนักเลยเนาะ
เพิ่นซื้อซีนมา คือสิได้หลายเติบแล้วมื้อนี้สองคน สามสี่ห้าคนเลยขุดนำกันมื้อนี้จะหน่อยลงเฮ็ดกินแล้ว อ่าพี่น้องคงกินแต่แซ่บไปเลย อ่าพี่น้อง คงกินเที่ยงเฮา
เอ็งก็ไปเอาจากนั้นเลย
ลาบซีน
ฮะ
ปิ้งซีน มาเด้อกินข้าวนำกันตอนเที่ยง
เดียว หมดได้ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
ข้าวก่อน
ก้อย
กินข้าวก็ลูก
ลาบก้อยซอยแซ่
เออมื้อนี้หมูลูกมาซอยหมูเท่าก้างมาซอยเท่าไหนเท่าใครละ
<laughs> หมูไอ้ข้างมาซอย <laughs> หลายเป็นพิเศษ มาหอมแรง หมูไอ้ก้าง อ้าวหลายเติบพี่น้องเอ้ยมาอีกมื้ออื่นนี่เกือบแล้วบ่จัก
โตใกล้บ้านหัวเมือง โตมีอยู่ว่าเงินสามแสนเขาจึงหลักคน กองพบกันเลยเด้อกองสะไรบ่เห็นไหน กองสะลายปากแตกได้ป่ะ แล้ว
<laughs>
แตกแต่รถแล้ว
อีแม่ขึ้นเฮ็ดกินเลยพี่น้อง จะหน่อยพานขึ้นกินข้าวหอมแรง คึกคืนหลายคน <laughs> ม่วนบ่เมื่อยนะนี่
ตัวพอมันเหรอ
อ่าอีกมื้ออื่นจะว่าสิแล้วบ่พ่อ <laughs> มาอีกมื้ออื่นสิแล้วบ่ซำนี้มา
อืม
แล้วเลย อันนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งเลยป้าแป๊บเดียวหนึ่ง มื้อเช้านี้ยังอยู่พูใกล้ๆใกล้ๆตู้พู เป็นมาขาบแรงพูแล้วหมดเลย ม่วนพี่น้องหลายๆคนมันบ่เมื่อย
ป้า
พอได้หัว <laughs> แม่ขึ้นเฮ็ดกินจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละ
บ้าบ่มาคนมันนี่จะได้เงินสามหมื่น
เฮ็ดกินอยู่เถียงนี่แหละ ขึ้นตอนแลงแล้วพากันกินข้าวก่อนจั่งเมือ
เห็นเรียนแล้วรถสิโต เห็นเรียนอยู่แล้ว ได้เรียนละเรียนหนึ่งสามหมื่น สามหมื่น
น้องคอนกับอีพ่อพากันตัดลำ
มันมาอยู่แถววัน
บ่ทันเขา
พวกมันนี่แหละคนรถ
น้องคอนขึ้นมาเฮ็ดกินพี่น้องบัดนี้ <laughs> จน
มาขำโหดเนาะ
เออแต่ก็แล้วไปหลายเติบ
มาเลยสิโล อื่นมาอีกได้วะอื่นมานี่คล่องแล้วแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่นมา
หาของยัง
มาก็จักบ่รู้ว่ามาตอนใด ขึ้นมาเฮ็ดกินพี่น้องตำบักหุ่งปิ้งซี้นขาบแลง
มีแต่ลูกเจ้ลูกเฮียบริยังไอ้กลางใจ
<laughs> ผู้มาขุดนะมีแต่
ลูกโตผู้ใหญ่นะ
<laughs> ลูกเจ้ลูกเฮียพี่น้องเอ้ยบ่สนไอ้กังเอามาขุดมันหมด
เจอหัวพวกอะไรก็มาเต็มอยู่นี่นี่หมดเลย
<laughs>
ลุงเฮียจ่องกับบ้าบ่
มาเอากันเองเนาะ
เออ มาซอยไอ้กลาง หนึ่งเข่าให้กระเจ้าหนึ่งละหัวหนึ่งจำบ่พอกิน
บ่แม่นหมู่ดอกพี่น้องน้อง น้องฮักกินนำกัน
น้องหักเพิ่น
เฮาเป็นรุ่นเอื้อยเขาได้เรียนกับเขามหกเขามเจ็ด
เออ น้องหัก ไอ้กลางมีหยังบอกน้องเด้อเขาบอกนี้
<laughs> สิแล้วแล้วมื้ออื่นนี่มานี่เกือบแล้วแล้วแหละแม่เอ้ย
สิตำมะฮุ่งแล้วก็ ปิ้งซีนแล้วเหรอเด้บ่ฮู้จักว่าเขาเจ้าสิมารอบแรง
มาละ
ปิ้งกระดูกข่าง แล้วก็ตำมะฮุ่ง เนาะ
หุงสองจาน
อืมลาบเฮาก็ยังอยู่เด้ซีนแห้งก็มี ปิ้งซีนแห้งนำ บ่จักว่าสิมารอบแรงเนาะ
เอาพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อฝากช่องน้องคอนสาวพลันไซหน่อยเด้อพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆที่มาติดตามรับชม
ขอบใจหลายๆเด้อลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถึงมือ <laughs>